สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูโหมดการทำงานของเครื่องนะคะ ว่ามีโหมดอะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องเปิดเครื่องเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ เปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะคะ เราต้องมาปรับตรงนี้นะคะ ให้มันเป็น on นะคะ อันแรกนี้นะคะ สวิตช์ on off นี่นะคะ เรากดเป็น on เสร็จปุ๊บหน้าจอนะคะ จะขึ้นขีดสามขีดแบบนี้นะคะ พอขีดสามขีดแบบนี้ปุ๊บนะคะ เราจะกดคำว่าโหมดนะคะ โหมด โหมดที่หนึ่งนี่คะเป็นปริมาณของผงกาแฟนะคะคำว่า A A ก็คือช่องที่หนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้เราตั้งไว้ สี่จุดแปด นะคะ แต่จริงๆเราเราจะอยู่ประมาณ สี่จุดห้า นะคะ สี่จุดห้า จะได้ประมาณอ่ายี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด แก้วนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะรู้ว่าน้ำเท่าไหร่นะคะ เราก็กดซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราตั้งน้ำ หกจุดห้า นะคะ คาปูชิโน่นะคะ อ่า เราตั้งไว้ สี่จุด อ่า เดี๋ยวเราลดลงเหลือ สี่จุดห้า นะคะ เสร็จแล้วก็น้ำเท่าไหร่ น้ำ หกจุดห้า นะคะ ชาเขียวนะคะ ตอนนี้เราตั้งอยู่ สี่จุดห้า นะคะ น้ำ หกจุดห้า อันนี้คือโหมดที่หนึ่งนะคะ ต่อไปโหมดที่สองนะคะ เราก็กดอีกปุ๊บ โหมดที่สองเนี่ยคือจำนวนเงินนะคะ จำนวนเงินตอนนี้เราตั้งฟรีไว้ก็คือ ศูนย์ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะตั้ง สิบ บาทนะคะ เราก็กด กดคำว่า up นะคะ กด up สิบ บาทก็คือช่อง เอสเปรสโซ่ คือช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วกดอีกช่องหนึ่งนะคะ คาปูอ่ะเป็น ศูนย์ บาท แล้วก็ up เป็น สิบ บาทนะคะ แล้วก็ชาเขียวแล้วก็ up เป็น สิบ บาท การตั้งโหมดจำนวนเงินนี้นะคะ เราต้องกดทุกช่องนะคะ เราต้องกดทีละช่องแล้วเราก็เช็คอีกทีนะคะว่า อ่า สิบ บาทไหม สิบ บาทไหม สิบ บาทไหมนะคะ โอเค ถ้า สิบ บาทก็โอเคเลยนะคะ แล้วโหมดที่สามนะคะ เป็นโหมดจำนวนแก้วนะคะ จำนวนแก้ว จำนวนแก้วที่โชว์ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นช่องที่หนึ่ง ตอนนี้มันเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ตอนนี้เราได้ สามสิบสาม แก้วนะคะ คาปูชิโน่นะคะ ได้กี่แก้ว สามสิบสี่ แก้วนะคะ ชาเขียวได้กี่แก้ว ชาเขียวได้ ห้าสิบสาม แก้ว นี่คือโหมดที่สามนะคะ เป็นการเช็คจำนวนแก้วนะคะ ถ้าเราจะ delete ทิ้งเราก็ต้องกดปุ่มนี้นะคะ ค้างไว้นะคะ แต่ทีนี้เราจะมาดูโหมดที่สี่นะคะ โหมดที่สี่ปุ๊บ ก็เป็น เอ ซี หนึ่ง นะคะ เอ ซี หนึ่ง ก็คือแก้วจะตกลงมาจากข้างในนะคะ แต่ถ้าเราจะอัพเป็น เอ ซี สอง ก็กรณีที่เรามีแก้วจากข้างนอกนะคะ เอาเข้าไปนะคะ คือแก้วข้างในจะไม่ตกแล้วนะคะ ถ้าเป็น เอ ซี สอง นะคะ แต่ตัวนี้เราจะตั้งเป็น เอ ซี หนึ่ง ก่อนนะคะ แล้วก็โหมดต่อไปนะคะ โหมดที่ห้านะคะ เป็นโหมดอุณหภูมิ ตอนนี้หน้าร้อนนะคะ เราก็ตั้งเป็น แปดสิบ องศานะคะ เราสามารถอัพเป็นได้จนถึง แปดสิบห้า องศาก็ได้นะคะ up up down down ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องเปิดเข้ามาในตู้นะคะ แล้วเราต้องมาปรับตัวนี้ให้มันเป็น off เหมือนเดิมนะคะ คือให้เป็น off นะคะ พอเป็น off ปุ๊บเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็ไม่สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยสักปุ่มเลยนะคะ เพราะว่าเราเซตไว้หมดแล้วนะคะ ทำตามนี้ได้เลยนะคะ นี่คือวิธีการตั้งโหมดการทำงานของเครื่องนะคะ มีทั้งหมด ห้า โหมดการทำงานนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ